สวัสดีครับ มือกลองของเรา ครับทำไมเราต้องถือเอ่อ โดเรมอนมาด้วยครับ
มันเป็นแหล่งรวบรวมพลังงานครับ
ครับ แล้ว
เป็นแหล่งรวบรวมพลังงานที่เรา
วันนี้คุณมาอัดกลองทำไมคุณต้องถืออูคูเลเล่มาด้วยครับ
ก็เดี๋ยวเราจะเล่นพร้อมกันครับกองอูกูครับใช่ครับกองก็ตีไปครับเดี๋ยวมือใช้ฟันใช้ฟันดีดเอาครับ
เอาแล้วครับ โอ้โอเค เดี๋ยว โอ้โหครับ ได้เลยครับ
ครับ
โอเคมันเริ่ม ครับมือกลองของเรากำลังเริ่ม ทำการเทสกลอง ครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆ สุดยอดจริง โอ้โหครับ เราอัดเพลงป๊อปนะครับมันล่อเพลง โอ้โห โอ้โหมือกลองเราสุดยอด นะครับ สุดยอดสุดยอด ครับมือกลอง ตีไปดิ
อะไร
ตีไปดิ นี่นะครับเขา กำลัง เอาไมค์ เอ เค จี อะไรนะตัวนี้
อ่าดีดีวันทเวลครับ
เอ เคจีเอ่อ D เอ่อหนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองครับเอาไว้ข้างในไว้ข้างในอัด อัดกองอัดกระเดื่อง แล้วตอนนี้ก็ตั้งไมค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะ อัดกันอย่างเต็มที่ มันเป็นอะไรครับบอร์ดมันทำไมครับมันเมาเหล้าหรือเปล่า เมื่อคืนสงสัยมันกินเหล้าหนักนะครับ ตอนนี้บอร์ดบอร์ดแฮงครับแฮง มือกรไม่ได้ยินเสียงมอนิเตอร์ เอาปรับกันต่อไป
ฉันว่าเว เพราะฉันได้แต่คิดถึงไม่ลืมคนที่ขี้หึงแปรเปลี่ยน ตอนเธอลงทะเล ฉัน
เฮ้ยขอสัญลักษณ์ชาวล็อกหน่อย โอ้โหครับตอนนี้รอเราจะอัดเพลงต่อไปเพลงก่อนวันพรุ่งนี้ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเสียงร้องใดๆทั้งสิ้นเป็น MIDI track อย่างเดียวนะครับ มาแล้ว จาก จากได้หูฟังเพิ่มไหม อยากเอ่อ ว้าว รอบที่สาม <laughs> เพลงเพลงรักลันลา เทค ตอนนี้เทคที่สาม ไม่รู้มันได้ปะ
ไม่เคยคิดถึงใครไหนเลยนอกจากเธอคน
โอ้โห
ไม่มีใคร
เดี๋ยวไอ้มอนส่งพลังงานให้มันก่อน แล้วเราก็อัดเพลงลัดลันลา เสร็จหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องให้เขามาฟังก่อนเสร็จหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ เป็นไงครับเพลงนี้
กระจายเลยครับ
กระจายอ้าวลองฟัง ครับ เห็นสมควรว่ายังไง
อะไรครับ
ผ่านไหม
เมื่อกี้ผ่านอยู่แล้ว
รอบที่ผ่านแล้ว
เราฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อย
ครับ edit ได้ โอ้โหเออ เอาใหม่ครับเพลงดาวหางนะครับ
โอ้ดาวหาง เธอรู้บ้างไหมว่ามีใครที่ยังเฝ้ารอเธอทุกคืนแค่สักครั้งในชีวิตขอให้ฉันได้พบ
เสร็จแล้วครับมันอัดเสร็จแล้วแล้วแล้วเขาก็อัดเสร็จแล้ว นะครับใช้เวลาร่วม สามสองชั่วโมง อัด
สองชั่วโมงเหรอ
สองชั่วโมงครับสองชั่วโมงตั้งตั้งกองนี้ ตั้งกองไปสองชั่วโมง อัดอีกสองชั่วโมง
อ่าอ่าอุ้ยกองกอง
ครับ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่เพลง มือกองบ้าอะไรไม่รู้อัดเพลงสี่สี่เพลงสองสองชั่วโมง
ครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่คนดีแล้วนะครับ
<laughs> เหลือเวลาให้ผมจึงเดียวเลยครับ อัดกีตาร์โอ้เสียงเลย